วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับเนาะ ก็ มาเกี่ยวข้าวกันอีกแล้วครับ DC เจ็ดสิบ นะครับเนาะรถพี่เคยเหมือนเดิมครับ มาเกี่ยวนาอีกแปลงหนึ่งวันนั้นก็ถ่ายลงไปก็นั่นคือนาอีกแปลงหนึ่งนะครับ นี่ก็มาเกี่ยวอีกหนึ่งแปลงนะครับ ครับข้าวข้าวที่นี่รวงดีนะครับรวงดีมากนะครับ ข้าวรวงดีนะครับมะลิครับมะลิ ข้าวมะลินะครับเนาะ รวงดีครับ ตรงนี้ครับ รอลุ้นกันครับ ครับผม ก็ว่าจะได้เท่าไหร่ครับ ตอนนี้ก็ใส่รถไปแล้วนะครับ ว่าใส่รถไปประมาณสองอุ้มแล้วนะครับ นะครับ เกี่ยวดีครับ เกี่ยวคล่องเกี่ยวเร็วมากครับ แล้วก็เร็วแต่ไม่ได้แบบ ไม่ได้ร่วงนะครับ เร็วแต่เกี่ยวดีเกี่ยวละเอียดนะครับ ครับ เกี่ยวเร็วแต่เกี่ยวละเอียดนะครับ ไม่ได้ร่วงไม่อะไรนะครับ เกี่ยวดีครับ ครับผม นี่ครับ เกี่ยวดีครับ DC เจ็ดสิบ เป็นข้าวมะลินะครับ ห้าศูนย์หนึ่งนะครับ ครับผม มะลิห้าศูนย์หนึ่งหรือว่าหนึ่งศูนย์ห้าก็ไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> นะครับผม นะครับผม แต่เป็นข้าวมะลินี่แหละครับไอ้ไม่ห้าศูนย์หนึ่งก็หนึ่งศูนย์ห้านะครับสองสองอย่างเลยแหละครับ <laughs> นะครับผมขออภัยด้วยนะครับก็จำไม่ได้นะครับนะ นะครับผม พอดีครับ นะครับ เดี๋ยวดีครับก็เก็บงานละเอียดครับ นะครับ ก็ โอเคครับพ่อแม่พี่น้องครับ แล้วก็คอยมาติดตามรับชมกันต่อไปครับว่า กับอยู่กับช่องผมนะครับ ก็พี่โจเกษตรนะครับพาเที่ยวเกษตรพาเที่ยวธรรมชาตินะครับเนาะ แล้วก็จะมีอะไรมาให้ดูกันอีกก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ช่องผมนะครับเนาะ ช่วยฝากช่วยดันด้วยนะครับเนาะช่องเป็นช่องน้องใหม่นะครับเพิ่งทำได้สี่ห้าเดือนนะครับเนาะ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดติดตามกดแล้วก็รับชมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับทุกยอดวิวนะครับเนาะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากๆครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ผ่านการสร้างรายได้หรอกครับเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจเป็นแรงใจให้ผมด้วยนะครับเนาะ ขอบขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ ก็โอเคครับพ่อแม่พี่น้องครับ